ครับต่อไปเป็น Gundam Marker GM20 นะครับ สูตรน้ำ หัวพู่กันนะครับ สูตรน้ำนี่ การแห้งเนี่ยก็จะช้ากว่าสูตรน้ำมันครับ นั้นเวลาที่เราจะลบนี่ก็มีเวลามากกว่านะครับ หัวก็จะเป็นปลายพู่กันนะครับ ข้อดีของมันนะครับก็คือปลายสังเกตนะครับ ปลายจะแหลมนะครับ แล้วก็จะอ่อนนุ่มกว่าหัวแบบ GM01 นะครับ ซึ่งจะเป็น หัวแข็งนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปในส่วนที่เล็กๆได้นะครับ นี่ผมจะให้ดู ตรง ชิ้น ที่เล็กๆนี่นะครับ ที่แผงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะลองดูนะครับ ใช้ง่ายกว่านะครับ ใช้ง่ายกว่า แล้วก็สามารถที่จะ ออกแรงกดนิดนึงได้นะครับ เพื่อที่จะให้ หมึกนี่นะครับ ซึมเข้าไป ถึงด้านล่างนะครับ วิธีการลบนะครับ ก็อาจจะใช้ กระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ หรือ cotton bud ก็ได้นะครับ แต่ถ้า cotton bud นะครับ ก็ แนะนำนะครับให้หมุนวนนะครับ เพราะไม่งั้นนะครับ ถ้าเราเช็ดไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเลอะนะครับ มันก็จะ ส่วนที่ซึม cotton bud ไปแล้วเนี่ยก็จะเลอะที่เดิมอีกนะครับ แต่ถ้าเราหมุนวนมันก็จะเปลี่ยนที่ซับไปเรื่อยๆ หรือนะครับ ท่านอาจจะใช้นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับในการซับนะครับ เป็น ฟองน้ำเมลามีนนะครับ ซึ่งเป็นฟองน้ำที่ ค่อนข้างเนื้อละเอียดนะครับ ร่องรอยเหลือนะครับ ถ้าเกิดมีร่องรอยเหลือก็เหมือนเดิมครับ ใช้ยางลบช่วยนะครับ ครับหลังจากตัดเส้นแล้วนะครับ ก็จะ เห็นนะครับว่า โมนะครับก็จะมีมิติมากขึ้นนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการ ตัดเส้นแบบกดไหลนะครับปากกา Gundam Marker แบบกดไหลนะครับ GM 301 นะครับ ซึ่งเป็นสูตรน้ำมันเหมือนกันนะครับไม่เหมาะกับ โมที่ทำสีนะครับ วิธีการนะครับเนื่องจากอันนี้เป็นอันใหม่นะครับสียังไม่เดินมาถึงปลายเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนที่ใช้ครั้งแรกนะครับกดไป1ทีครับ สีก็จะเริ่มมาเห็นไหมครับ สีจะเริ่มมาที่ปลายแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นสูตรน้ำมันนะครับ ก็จะแห้งไวกว่าสูตรน้ำนิดนึงนะครับวิธีการนะครับก็ กดไหลนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ก็กดไปตามร่องนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะไหลไปนะครับ ครับก็จะไหลไปตามร่องที่เราตัด ถ้าเกิดหมึก มันยังไม่ค่อยมานะครับก็ ค่อยกดนะครับแต่ถ้าหมึกมาแล้วนะครับก็แค่แต้มๆพอนะครับ แต้มๆมันก็ไหลแล้วครับ ครับถ้าหมึกหมดนะครับหมึกที่ปลายหัวหมดก็ค่อยกดนะครับ แต่ถ้าไม่หมดก็ไม่ต้องกดนะครับ โอเคครับหลังจากใช้ยางลบลบแล้วนะครับก็ เทียบกับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า อันนี้จะเป็นสีที่ผมทดลอง พ่นเล่นๆนะครับเป็นสีสูตรอะคริลิกนะครับ ซึ่งผิวก็ไม่ได้เรียบอะไรทีนี้ผมจะมาทดลอง การใช้ Gundam Marker ที่เป็นสูตรน้ำมันดูนะครับว่าสามารถจะลบออกได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับผมจุดเข้าไปแล้วนะครับ gundam marker ที่เป็นสูตรน้ำมันนะครับจุดเข้าไป2จุดนะครับ นี่เราลองมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นไงนะครับสำหรับโมที่ทำสีแล้วก็ใช้ Gundam Marker ที่เป็นสูตรน้ำมัน ท่านจะเห็นรอยขาวๆไหมครับ หลังจากเรา wash ออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะกัดเข้าไปในเนื้อสีเลยนะครับ กัดเข้าไปในเนื้อสีเลย ทำให้เราเห็นสีที่เป็น เนื้อพลาสติกข้างหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เหมาะนะครับที่จะเอามา ใช้ในการตัดเส้นกับโมที่ทำสีเป็นสูตรอะคริลิกนะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรน้ำนะครับ ถ้าเป็นสูตรน้ำนะครับ นี้จะเป็นสูตรน้ำนะครับ สามารถลบออกได้นะครับ ไม่กัด นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคนที่ สงสัยนะครับว่า gundam marker สีน้ำมันใช้กับโมที่ทำสีได้หรือเปล่า สรุปว่าไม่ได้นะครับ มันจะกัดถึงเนื้อพลาสติกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรน้ำนะครับ เป็นพวก GM 20 นะครับ หรือเป็นพวกReal Touch Marker นะครับ ที่เป็น GM 401 400 อะไรพวกนี้นะครับ ใช้ได้นะครับผม